เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ในเนื้อหา 7 กลุ่มสาระการเรียนรู้ไปแล้วนั้น นักเรียนรู้จักหม้อห้อมกันแล้วใช่ไหมคะ และสุดท้ายนี้ นักเรียนอย่าลืมทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนด้วยนะคะ ถ้าใครทำแบบทดสอบผ่านแสดงว่านักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับหม้อห้อม และเป็นคนแพร่อย่างแท้จริง และสุดท้ายให้นักเรียนทำแบบประเมินความพึงพอใจด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ
เมืองแป้เฮานั้นของดีหม้อห้อมงามตา จาวแป้ตังมวลควรได้ภูมิใจ ทั่วทิศไทยหม้อห้อมสวมใส่สดสี มาจ้วยสืบสานตำนานล้ำค่าเฮามีเฮอนี้ ท่านมีมรดกของดีของคนเมืองแป้